โอเคครับผมก็ขอสวัสดีแฟนเกม FC Mobile ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม FC Mobile Japan นะคลิปนี้ผมจะพาเมสซี่ร่างแจกฟรีไปทัวร์นะครับผมก็คือเมสซี่ร่างนี้นะเมสซี่ร่างนี้เป็นร่างที่แจกฟรีนะเขาให้เล่นกิจกรรมมานะเมสซี่ร่างนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟหลักเขามีไหมเมสซี่ร่างนี้นะว่าผมก็ไม่ได้เข้าไปดูเซิร์ฟหลักเลยนะไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย มาตอนนี้เราเจอคู่แข่งนะเราเจอคน level up นะคนนี้ก็ชื่อว่าเลเวลอัพปุนะคนนี้โหอยู่ Legend 2แล้วเนี่ยผมเพิ่ง Legend 3 เอง
皆さんこんにちは。解説はおなじみ福西崇史さんをお迎えしました。さあ、マンチェスターユナイテッド
โอ้โหดูทีมเขาดิ กองหลังโคตรน่ากลัวฝั่งเขาอะ
リバプールと戦います。
個人的にもこのカードを楽しみにしていました。いい試合に期待しています。
โอ้โห
リオネル・メッシ、ソン・フンミン、三笘、ソン・フンミン、
อุ้ยเกือบ
ポール・ポグバ、ボールはロナウド。
ยิงได้ไหม
チャンスだ。
โอเค
おっと、ゴールだ。
โรเบโตคาร์ลอสนะ
試合開始早々の先制点です。
ยิงลูกนี้ ไม่ใช่โรเบโตคาร์ลอสดิโรนัลโด
キリアン・エンバペ、パトリック・ビエラ、ディディエ・ドログバ、
โอเคสวยกุลิต
久保、リオネル・メッシ、
อุ้ย นักเตะเขาทำไม ดุ
メッシ、
จังเลยอะ เมสซี่ยิงดิ
チャンスです。メッシ、
นี่ไงเมสซี่เข้าซ้ายเลย
ここでゴールです。
ทำไมคนนี้เขาเล่นแปลกๆจังเลยอะ
ミヒャエル・バラック、ベルカンプ。
อ้าว เฮ้ยแย่งบอลไม่ได้อะ
ディフェンス陣のうまい連携で攻撃を止めます。ボールポグバ、
ไอ้เหี้ยนักเตะแข็งชิบหายเลย ไปเมสซี่
メッシへ。
เมสซี่ล็อกโลก หมุน วิเอล่า
メッシ、
เรียบร้อย
ゴール。またこの選手が決めました。
คนนี้เขาเล่นแปลกอย่างเลยอะ
さあ、再びキックオフです。現在マンチェスターユナイテッドが3点のリード。
เฮ้ยก็ตั้งใจเล่นดีๆดิ
かなり有利に試合を進めています。
ทำอะไรเนี่ย
ルート・フリット。ポグバがボールを失いました。
โอ้โหมีตัวมาก็ยังปล่อยบอลเหมือนเดิม อ้าวส่งเองด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ผมไม่ได้กดปุ่มส่งนะเมื่อกี้เนี่ยมันส่งเอง
フリット、メッシに注目しましょう。
โรนัลโดวิ่งขึ้นหน้าไป
ソン・フンミンには
โอ้โหนักเตะ
ここで攻撃を止めます。
อะไรอะนักเตะฝั่งเราเนี่ย
マンチェスターユナイテッドのボールになりました。ロナウド、ボールを前に運びます。
ดูดิ
ポグバ、ボールート・フリットへ。
หาช่องยิงไม่ได้เลย
ソン・フンミン。
เดียงเข้าไปไม่ได้เลย
へ渡る。
ตรงนู้น
さあ、三笘へ。サポートが寄ってきた。
โอ้นักเตะ
ポグバ。
เขาไม่ปล่อยเลยอะ โอ้โห
シュートにキーパーが飛び。
ปกปามง มงไม่สู้
ここで大きく前に出します。
เฮ้ย
ホイッスルが吹かれ
อ้าวนึกว่าฟาวจบครึ่งแรกนะทำไมฝั่งหนึ่งเขาไม่ตั้งใจเล่นนะฝั่งนู้นนะลงแรงนะเว้ยตั้งใจเล่นหน่อยดี
見ればわかるように、リバプールはかなりの苦戦を強いられています。
อยู่ตั้งเลเจนด์ 2อะ ทำไมเล่นอย่างนี้อะ
サポーターのためにも、これ以上の失点は許されないでしょう。
ดูดินักเตะฝั่งเขาปิดตำแหน่งดีมากเลย
フリット。
สะบัดแล้วไม่หลุดด้วยนะนักเตะฝั่งเขาอะ โอ้โหแหละ
チャンスです。
โอ้โห ผมกดยิงไปตั้งนานนะแต่มันเพิ่งยิงเมื่อกี้เนี่ย เน็ตปิงด้วยแหละมัน
ビエラです。
delay ด้วย พอเน็ต ping ปุ๊บมันก็ delay นั่นแหละ
ボールがこぼれる。リオネル・メッシ、ソン・フンミン、
ดูดินักเตะฝั่งเขา
ポグバ。
สลัดแล้วไม่หลุดด้วยดูดิ
叩いて渡すこともできます。
ไอ้เหี้ยจะยิงยังไงเนี่ย โอ้โหปอกปาแม่เอาบอล โอเคแก้ตัวได้
これはいい位置だ。
ยิงเลย เอายิงติดทีมตัวเอง อุ้ยพลากุลิต
さあ、
ยิงอีก
どうするか。ホイッスル、
โอ้โหล้ำหน้า
メッシよ。ディディエ・ドログバ。
โอ้โห โมงไม่สู้ สวย
ここのエリアは注目ポイントになりそうです。メッシがいい位置にいる。
เมสซี่ เมสซี่เข้าซ้ายโอ้โหเลย
最後はキーパーの手の中へ。
ปีเตอร์เช็คเฮ้ยเพื่อนนายเล่นดีๆดิ นายเล่นอะไรของนายเนี่ย
ミヒャエル・バラック、
โอ้โห
ディディエ・ドログバです。
เฮ้ยเฮ้ย
リバプールがボールを失いました。
เกือบหลุด มา
久保。ロナウドが行きます。
สวย คูโบยิงเรียบร้อย
さらに追加点。スコア。
มา 4-0 แล้ว
試合も終盤に差し掛かっています。逆転は厳しいかもしれません。
ออสโคสวย
ロナウド。
โอ้โหส่งบอล
マンチェスターユナイテッド、パスをつなげない。ここにロナウドがいます。
ต่อไข่นี่ โรนโดล็อกโลบ ยิงติดปอสโค
チャンスでしたが。
ตั้งแต่ฝั่งตัวเองมันชอบมายืนขวางบอลนะตลอดเลยเวลาเกมบุกนะ อุ้ย
残り時間は2分です。ソン・フンミン、
จะยัดเข้ากลางเลย
ロナウドのところに行きました。
บอสโคด ล็อกหลบฟานไดชนคาน โอ้โห
試合終了です。
โอเคถือว่าเราชนะเขาได้นะคนนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเราพาเมสซี่แจกฟรีมาทัวร์แรงนะเกมนี้โอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผม
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい未来なんてもうすぐもっともっと。